ตัวนี้เป็น All New พี ซี เอ็กซ์ นะครับผมอ่า All New พี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิง และเป็นแนวทางในการแต่งการซ่อมรถจักรยานยนต์ ถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม
Bounds.
โอเคครับ พบกันเช่นเคยครับ ก่อนอื่นต้องกล่าวสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่าง นี่ วันนี้มากับเจ้า พี ซี เอ็กซ์ All New พี ซี เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสอง นะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยอ่ารถวิ่งศูนย์โลนะ ออกจากร้านมาปุ๊บยังไม่แตะพื้นเลยก็มาแตะพื้นที่ร้านเลย ก็ศูนย์โลนี่ หมวกกันน็อกอะไรยังไม่ได้แกะถุงคลุมเบาะอะไรยังไม่ได้แกะเลยนะ มาดูมาดูเข็มไมล์นะ นี่ศูนย์โลนะ รถยังไม่ได้วิ่งเลย อ่าศูนย์กิโลเมตร อ่าก็
Okay.
เดิมๆเลยนะครับผม รถใหม่ป้ายแดงเลยซิงซิงสดๆ ตัวนี้มารีวิวก่อนเบื้องต้นเลย เอามาจัดสภาพจากทางร้านแน่นอน แต่เราพามาดูโฉมภายนอกก่อน ตัวนี้เป็น All New พี ซี เอ็กซ์ นะครับผมอ่า All New พี ซี เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม แล้วก็เครื่องจะเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งหกศูนย์ อ่าสีวาวอ่าก็จะเป็นตัว ABS นะครับผมอ่าก็จะมีดิสหน้าหลังอ่านี่ดิสหน้าหลังนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไอ้วัดรอบนะอ่าเป็นดิสหน้าหลังดิจิตอลอ่าสวยๆนะ ตัวนี้เป็นสีแดงอ่าเป็นแดงสีด้านนะครับผมท่อก็จะเป็นทรงนี้เลย ก็รถใหม่ซิงๆป้ายแดงนะ เอามาเอามาจัดสภาพที่ร้านเลยนะครับผม ออกรถเสร็จบอกว่าเอาจอดไว้ที่นี่แหละ เดี๋ยวแต่งเสร็จเดี๋ยวก็หาฤกษ์มารับกลับบ้านไป ก็ตัวข้างหลังนี่ยางมิชลินนะพวกนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมก็ ABS เหมือนเดิมคำว่า ABS ก็คือจะเป็นดิสเบรกนะครับผมหน้าหลัง combine นะครับผม อ่า ตัวนี้เขาเรียกตัว ABS PCX สองพันยี่สิบสอง นะครับผม อะไหล่แต่งทางเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไหล่แต่งมีครบเลยนะ รุ่นนี้รับจบให้มีทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นชุดล้อ เบาะอ่าแฮนด์แฮนด์ก็จะมีแฮนด์เลดข้อแฮนด์มงกุฎสีดำ ท่อก็มีแดงสายสี่นะ ชุดล้ออัดกรอบป้ายทะเบียนสแตนเลสน็อตเลสทั้งคัน ผมมีครบเลยอ่ารุ่นนี้โช้คแก๊สทรงแก๊สซี่มีครบเลยนะ รับจบให้ได้เลยนะครับผมมีทุกอย่างไม่ต้องรออ่าก็เบื้องต้นเราเห็นสภาพลักภายนอกไปเรียบร้อยนะ ไฟท้ายก็จะเป็นออกสีโคมๆนะเห็นไหม สวยนะ ตัวนี้เป็นสีแดงด้านอ่าเจ้าของรถก็ออกรถเสร็จก็ เอามาร้านเลยนี่ก็แถมหมวกกันน็อกแถมอะไรทุกอย่าง ยังไม่ได้แกะยังไม่ได้อะไรทุกอย่างนะเสื้ออะไรก็ยังอยู่ในนี้หมดเลยนะ เพราะว่ายกรถมาร้านเลยครับผม ก็ทำอะไรบ้าง เดี๋ยวลุยงานให้เลยก็เบื้องต้นเลยคันนี้ ลงชุดล้ออ่าชุดล้อก็จะเป็น ดุมแท้หน้าหลัง แต่คำว่าดุมแท้รุ่นนี้ก็จะเป็น ABS นะครับ ก็จะเป็นดิสหน้าดิสหลัง เราใช้ดุมของ เค แซด อาร์ ก็จริงนะครับผมแต่ข้างหลังทำการแปลงเรียบร้อยก็คือมี spacer มีบูชรองล้อ ครบให้เรียบร้อยก็จะเป็นดุมแท้แปลงล้อล้อจะตรงกลางนะ จะอยู่ตรงกลางระหว่างบังโคลนแน่นอน อ่าเป็นของแท้นะ ไม่ใช่ของเทียม แนะนำแท้แบบจบๆเลย แล้วก็ล้อตัวนี้จะเป็นล้อคอมดาวอ่า two-tone ทรง A นะครับผมอ่าแข็งแข็งไปเลยแล้วก็ควบยางมิชลิน ก็เดี๋ยวผมตั้งล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดู แล้วก็ลูกค้าสั่งเพิ่มเบาะ อ่าเบาะเป็นเบาะปาดบาง แล้วก็แฮนด์มงกุฎกับโช้คแกซี่เดี๋ยวมาจัดทีหลังมา พามาดูล้ออ่ะตามมาเลย ตามมาเลย มาผมพามาดูนะครับชุดล้อนะครับ นี่มาดูใกล้ๆเลย ก็ตัวนี้จะเป็นดุมแท้นะครับ แปลงให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นดุมของคลิกร้อยสิบอ่าตัวเป็นคลิกร้อยยี่สิบห้าอ่าเขาเรียกดุม เค แซด อาร์ แล้วเราแปลงใส่ spacer พร้อมขายึด spacer ตัวนี้ ไม่ใช่ขาขายึดจานดิสอ่า แล้วก็ตัวนี้ใส่น้ำยาล็อกเกลียวให้เรียบร้อยทุกตัวนะครับผม ก็สามารถใช้จานดิสเดิมได้เลยอ่าดุมแท้หน้าหลังนะ ข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้อ่าตัววัดรอบตัวเซ็นเซอร์วัดรอบอะไรนี้ก็อยู่ครบทุกอย่างล้อหน้าล้อหลังใส่ไปแล้วจะตรงไหมเดี๋ยวตามไปดูด้วยนะครับผม แล้วก็มันจะมีชุดบูทมาให้ครบแบบนี้เลย อ่าตัวนี้เป็นล้อทรง A ของคอมดาวนะครับ สวยๆนะ ลูกค้าบอกว่าชอบล้อสีทองเอาแบบจืดๆหน่อยไม่ต้องเข้มมากก็แนะนำเป็นตัวนี้แล้วก็ ยางนี่เป็นยางมิชลินซิตี้โปนะครับผมเบอร์ห้าสิบทับร้อยหรือเบอร์สองร้อยนั่นเองนะครับผมอ่าสวยๆจบๆเลยนะ ตัวนี้ ยางมิชลินตัวนี้ค่อนข้างจะดีนะ ทนต่อการบาดตำนะเหยียบตะปูเหยียบอะไรไม่ค่อยไม่เข้าเลยแหละอ่าเป็นยางตัวนี้ในคู่มือเขียนไว้อยู่แล้วอ่าแล้วก็เบาะตัวนี้ครับผมเอ่อเป็นเบาะตัวเทียมนะครับผมก็ใส่ให้ตามที่ลูกค้าสั่งแล้วกัน ก็เดี๋ยวไม่รอช้าเดี๋ยวช่างกุ้งพาไปใส่ที่ตัวรถเลยแล้วกัน ก็ออกมาแล้วจะสวยแค่ไหน จริงๆแล้วถ้าได้โช้คแกซี่กับแฮนด์จบเลยจัดทรงให้ฟรี ก็เอาตามที่ลูกค้าสั่งเลยแล้วกันนะครับผมก็ดุมแท้จบๆเลยนะก็เดี๋ยวไปใส่เลยแล้วกันไปตามไปดู มาโอเคช่างกุ้งพามาดูตอนรถเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เป็นยังไงบ้างเจ้า PCX หนึ่งหกศูนย์ สองพันยี่สิบสอง นะครับลงล้อขอบสิบเจ็ดนะครับผม จัดให้แบบเมืองเกรสเด็กสก้อยหล่อๆไปเลยครับผมวัยรุ่น อ่าก็เป็นชุดล้ออย่างที่ผมบอกนะครับผมเป็นตัว ABS Combine หน้าหลังนะอ่ายางมิชลินหน้าหลังวงล้อคอมดาวทองเจาะตานะครับผม จัดให้แบบแจ่มๆเลยพร้อม spacer เสร็จสับเรียบร้อย อ่าเรามาดูล้อล้อตรงกลางระหว่างบางคนว่าตรงไหมอ่าหลายๆคนข้องใจว่าใส่ไปกลัวไม่ตรงอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็มาดูได้เลยครับตรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าดุมแท้ด้วย อ่าดุมแท้จัดให้แบบสวยๆเลยนะครับผมนี่ คอมดาวสวยนะลูกค้าบอก หนูไม่ชอบเป็นรถผู้หญิงนะอ่าลูกค้าบอกว่าหนูไม่ชอบล้อทองเข้มอ่าก็จัดคอมดาวไปเลย ดุมแท้ล้อแท้นะอ่ายางมิชลินอ่าสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มเติมเบาะด้วยอ่าผมก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมก็เป็น เบาะทรงตัวบางนะครับผมก็นี่ รุ่นนี้ก็จะใช้กับ PCX สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะใช้ด้วยด้วยกันหมดเลย ก็สวยๆนะประมาณนี้นะครับผม จัดให้แบบสวยๆเลยแล้วก็มาดูข้างหน้า เออนี่สวยนะ ก็ข้างหน้าผมก็ เปลี่ยนน็อตกันดิสให้ห้าตัวนะครับผมน็อตกันดิสเป็นน็อตเลสงานกึ่งมือนะครับผมแล้วก็ใช้น้ำยาล็อกเกลียวกันคายเรียบร้อยนะล้อคอมดาวเหมือนเดิมอ่าล้อหน้าตรงไหมมาดูกันอ่าตรงเป๊ะนะเกียร์ไต่บูทอะไรแถมให้เรียบร้อยนะครับผม เกียร์ไต่นะครับแล้วก็ช่างกุ้งก็ทำการโหลดหน้าให้ลูกค้าฟรีคันนี้ไม่ได้คิดเงิน อ่าโหลดหน้าก็ หนึ่งนิ้วนะครับผมช่างกุ้งโหลดหน้าให้หนึ่งนิ้วโดยการใส่น็อตตัวเดียวอ่ามันทำได้ได้หลายวิธีมากในการโหลดหน้าไม่ว่าจะเป็นใช้ชุดโหลดหน้าอ่าชุดบูทอ่าแล้วก็ตัดแกนอ่าแล้วก็โหลดใส่น็อตสองตัวโหลดใส่น็อตตัวเดียวทำได้หมดนะครับผมแล้วแต่ลูกค้าสั่งแต่ตัวนี้ช่างกุ้งทำให้ลูกค้าฟรีอ่าก็อยู่ใน ชุดนี้เลย ก็ จัดให้หล่อๆนะครับผมก็ ทำให้ดูว่า จัดทรง อ่าใส่ล้อสิบเจ็ดให้เสร็จสับเรียบร้อยอยู่ประมาณนี้ก็ถ้ายังไงก็ฝากน้องๆกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างด้วยนะอ่า วันนี้จัดให้แล้วนะ PCX ตัว All New ตัวใหม่ล่าสุดเลย สองพันยี่สิบสอง อย่าลืมไปดูกันนะครับผมว่าทำอะไรบ้างดุมแท้ดุมเทียมต่างกันยังไงอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ ฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ช่อง YouTube กุ้งแสงสว่างให้ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ